สวัสดีครับสำหรับ วิดีโอนี้นะครับก็มาต่อกับ <coughs> เฉลยข้อสอบฟิสิกส์ สอวนนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับอีกสามข้อนะครับก็คือ ข้อเจ็ดข้อแปดแล้วก็ข้อเก้านะครับ มาครับข้อเจ็ดเขาบอกว่า จำนวนโมเลกุลทั้งหมดในชั้นบรรยากาศของโลกเนี่ยมีค่าประมาณเท่าไหร่ นะครับกำหนดให้ความดันบรรยากาศที่ระดับน้ำทะเลนะครับก็คือหนึ่งคูณสิบกำลังห้านิวตันต่อตารางเมตรเอ้ย เอ่อ ผมว่านี้หน่วยน่าจะผิดนะเพราะว่าความดันต้องเป็นหน่วยเป็นนิวตันต่อตารางเมตรนะครับ น่าจะเป็นลบสองนะอันนี้ เอ่อแล้วก็มวลมวลของน้ำเออโทษทีมวลของหนึ่งโมเลกุลเท่ากับเท่านี้กิโลกรัมนะครับก็คือห้าคูณสิบกำลังลบยี่สิบหกกิโลกรัม ค่าความเร่งโน้มถ่วงก็คือค่า g นะครับก็คือเมตรต่อวินาทีกำลังสองนะครับ รัศมีของโลกมีค่าเท่านี้เขาถามว่า มันจะมีจำนวนโมเลกุลเท่าไหร่ ทุกคนเราต้องเข้าใจก่อนว่าโลกมันเป็นทรงกลมเนาะ เพราะฉะนั้นเวลาเวลาเราคิดพื้นที่มันต้องคิดเป็นทรงกลมด้วยใช่ไหม ทำยังไงมันถึงจะดูทรงกลมวะ แบบนี้ ดูตลกหน่อยอันนี้ ทรงกลม ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ทุกคนทีนี้สมมุติว่าเดี๋ยวนะ มันก็จะแปลว่ามันก็คือน้ำหนัก เอ็ม จี นั่นแหละเนาะที่จะทำต่อมันเพราะฉะนั้นเราเป็นนิยามจากความดันก็ได้ทุกคน จากความดันเนาะ ความดันนะครับก็คือ pressure เนี่ยเรานิยามว่าเท่ากับแรงนะครับ ส่วนด้วยพื้นที่นะครับมันก็เลยต้องมีหน่วยเป็นนิวตันต่อตารางเมตรไงทุกคนอันนี้เพราะว่าแรงมีหน่วยเป็นนิวตันใช่ปะ พื้นที่ก็มีหน่วยเป็นตารางเมตรนะครับก็ อันนี้ผมก็เลยคิดว่าเขาน่าจะ เขียนผิดนะอันนี้พิมพ์ผิด นะครับโอเคเนาะ ทีนี้ ผมก็สามารถหาแรงที่กดทับได้เนาะอันนี้ก็จะหาว่าผมย้ายเอา F ได้ นะครับ F ก็เท่ากับ P คูณ A ได้ นะครับก็ F ก็ F นะครับ ก็ความดันก็ นี่ครับหนึ่ง คูณสิบกำลังห้าอันนี้ผมขอคูณหนึ่งนะครับก็คือหนึ่งตารางเมตรเดี๋ยวผมไปหาได้นี่ว่าพื้นที่ของโลกมีกี่ตารางเมตรไง เข้าใจผมไหมอันนี้เอาคูณหนึ่งตารางเมตรก่อนผมก็จะได้ว่างั้นแรงที่กดทับต่อหนึ่งตารางเมตรก็จะเป็นหนึ่ง คูณสิบกำลังห้านิวตันนั่นเองนะฮะ โอเคเนาะ ทีเนี้ยเขาเป็นคนบอกมาเองว่า เดี๋ยวนะผมคิดก่อน อืม อ่าอันนี้ผมสรุปอันนี้ก่อนนะทุกคนทีนี้แปลว่าแรงที่กระทำต่อหนึ่งตารางเมตรเนี่ย เท่ากับสิบกำลังห้านิวตันอันนี้สรุปไปก่อนนะเพราะฉะนั้นนะ แรงนะ ที่กระทำ ต่อพื้นที่ หนึ่งตารางเมตรเนี่ย เท่ากับ สิบกำลังห้านิวตัน นี่ครับ ทีนี้มันก็คือแรงที่กดทับมันก็คือน้ำหนักน้ำหนักของอากาศใช่ไหมทุกคนเข้าใจว่าสมมติว่ามันเป็นอันนี้พื้นที่โลกนะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าอย่างนี้นะกันเอ้ยสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะหนึ่งตารางเมตรทุกคนสมมติสมมติหนึ่งตารางเมตรแปลว่าแรงที่กดทับลงมาก็คือแรง เอ็ม จี ใช่ไหม อันนี้หนึ่งตารางเมตรนะอันนี้หนึ่งเมตรอันนี้ก็หนึ่งเมตร แปลว่าอันนี้ก็คือ F ที่กดทับลงมาซึ่งก็คือน้ำหนักของอากาศนั่นแหละใช่ไหม อ่านะครับอันนี้ก็คือ เอ็ม จี นั่นเอง นี่ โอเคไหม นะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีกี่ตัวก็ไม่รู้แหละเพราะฉะนั้นผมก็บอกว่างั้นตัว ตัว M ตัว F ของผมเนี่ยก็เท่ากับ เอ็ม จี นั่นเอง ทันเนาะแต่ F ของผมครูเขาให้มาแล้วนู่นทุกคนสิบผมหามาแล้วก็คือหนึ่งคูณสิบกำลังห้าเพราะฉะนั้นนะครับ เอ็ม จี ของผมเนี่ยก็มีค่าเท่ากับหนึ่งคูณสิบกำลังห้านั่นแหละนิวตันนะครับแต่ว่ามันมีกี่ตัวล่ะก็ผมก็เลยใส่ตัวนี้เข้าไปเลยนะ n ตัวนี่ไง นี่ โอเคนะครับทีนี้ผมก็ไปคิดมาว่า ในหนึ่งตารางเมตรเนี่ยมันจะมีกี่ตัวผมเพราะว่าผมรู้มวลแล้วนี่นะครับเขาให้เป็นคน เอ่อเขาเป็นคนให้มานะครับแล้วก็ แล้วเขาให้ ค่า G มาด้วยผมก็แทนได้เลยนะเพราะฉะนั้นตัว n นะครับก็คูณด้วย m ตัวนี้ ก็จะกลายเป็นห้านะครับ คูณสิบกำลัง ยี่สิบหก นะครับอันนี้ก็จะกลายเป็น g ก็จะกลายเป็นเขาให้ใช้สิบเลยนะครับก็สิบไปเลย ฝั่งนี้ก็เป็นสิบกำลังห้าเนาะนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ย้ายเอา n ได้นะครับ อันนี้ก็จะกลายเป็นว่า อืมตัดก่อนได้ไหมอ่ะอันนี้ตัดอันนึงเนาะเหลือลบยี่สิบห้า ลบยี่สิบห้าย้ายไปนู่นเอาขึ้นไปเป็นสามสิบเป็น หนึ่งส่วนสองอ่าได้แล้วนะทุกคนอันนี้นะตัว n นี้นะครับ ก็จะมีค่าเป็นหนึ่งส่วนสอง เอ้ยไม่ใช่สิ หนึ่งส่วนห้า คูณสิบยกกำลัง สามสิบ อ่าเพราะฉะนั้นก็คือ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสอง คูณสิบยกกำลัง สามสิบถ้าเลื่อนไปข้างหลังก็เป็นอันนี้ก็จะกลายเป็นว่าจำนวนโมเลจำนวนโมเลกุลต่อหนึ่งตารางเมตรนะนะครับก็จะมี ค่าเท่ากับสอง คูณสิบกำลังยี่สิบเก้า ตัว อ่ะโมเลกุลดีกว่า โมเลกุล แต่อันเนี้ยก็คือต่ออะไรครับต่อหนึ่งตารางเมตรนะทุกคนเข้าใจผมไหมก็คืออันนี้ก็คืออ่ะผมมาสรุปอีกทีนึงนะเพราะฉะนั้นนะพื้นที่นะครับ พื้นที่ หนึ่งตารางเมตร จะมี จำนวน สอง คูณสิบกำลังลบ เอ้ยสองคูณสิบกำลังยี่สิบเก้า โมเลกุล โอเคไหมอันนี้คือแทบจะได้คำตอบแล้วทุกคนครับแปลว่าพื้นที่หนึ่งตารางเมตรเนี่ยก็จะมีสองคูณสิบกำลังยี่สิบเก้าโมเลกุลแต่ทีเนี้ยเราลองไปหามาดิว่าแล้วโลกมันมีพื้นที่เท่าไหร่อะดิ ใช่ป่ะอ่าแล้วก็ไปหาพื้นที่โลกแต่โลกมันเป็นทรงกลมเลยทุกคน อ่าพื้นที่โลกนะทีนี้ พื้นที่ของโลก มันเป็นทรงอะไรลูกทรงกลมใช่ป่ะพื้นที่ของโลกก็เป็นทรงกลม ทรงกลม พื้นที่ทรงกลมก็ สี่พาย r กำลังสอง โอเคเนาะนะครับอ่ะเพราะเราก็ เอ่อ แทนลงไปเลยทุกคนครับงั้นก็เป็นสี่ก็สี่พายก็พายผมขี้เกียจคิดเลขนะเอาไว้ติดไว้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวกดเลขทีเดียวนะครับ แล้วก็ r ของผมก็เป็น r เท่าไหร่วะ หกคูณสิบกำลังหก หน่วยอะไรอะเมตรแล้วนะครับอ่ะโอเคนะอันนี้ก็เป็น หกคูณสิบกำลังหกทั้งหมดยกกำลังสอง ทุกคน ตัวครับอันนี้ก็สมมุติว่าอันนี้ก็คือก็เท่ากับ a แหละเท่ากับค่าใดค่าหนึ่งอ่ะ อ่าเดี๋ยวคิดออกมาก่อนก็ได้นะ a นะก็จะกลายเป็น สี่พายหก หก สามสิบหก อันนี้ก็จะกลายเป็น คูณสิบกำลังสิบสอง a ของเราก็จะกลายเป็น <coughs> อันนี้ผมก็คิดสดนะทุกคนไม่มีเลขนะครับเดี๋ยวกดเครื่องคิดเลขแป๊บหนึ่งนะอันนี้ก็เป็นสามสิบหกคูณด้วยสี่ ร้อยสี่สิบสี่ครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่พาย คูณสิบกำลังสิบสอง ตารางเมตรทุกคนทุกคนครับเราก็เทียบกับตารางได้นี่ใช่ไหมล่ะเพราะว่าหนึ่งอ่ะหนึ่งตารางเมตรเนี่ยมันมีเท่าไหร่ลูกมันมีสองคูณสิบยกกำลังยี่สิบเก้าโมเลกุล ใช่ป่ะแล้วทีนี้เรามีกี่ตารางเมตรอ่ะ เราก็มีนี่ไงตารางเมตรทุกคน ก็มีเท่านี้ตารางเมตร นี่ นี่นะ จะมีค่าเป็นกี่โมเลกุล จะมีค่าเป็นกี่โมเลกุล มันไม่ตรงหรือเปล่า ครับก็เอาเป็นยังไงเนี่ยเป็น x แล้วไหม x โมเลกุลแล้วกันนะ โอเคเนาะอันนี้พอเราก็เอาเมตรกำลังสองตัดเมตรกำลังสองได้ ก็ย้ายเอาทุกคนงั้น x โมเลกุลนะ x โมเลกุลก็จะมีค่าเป็น สองคูณสิบกำลังยี่สิบเก้าคูณหนึ่ง สี่ สี่พาย คูณสิบกำลังสิบสอง หารหนึ่ง โอเคไหม นี่ครับอันนี้ก็เป็นโมเลกุล เทียบจากตัวอย่างนะ อ่ะ ก็คิดเลขครับ โอ้หนักเลยแหละนะครับทุกคนอันนี้เคลียร์นี่ก่อนเนาะ แกงนี้กับแกงนี้นะครับเป็นสิบ ยี่สิบเก้านะยี่สิบเก้าบวกสิบสองได้สี่สิบเอ็ดแล้วนี่ แค่นี้ก็นั้นก็สี่สิบเอ็ดแล้วนะครับ นะ ทีนี้เอาสองใช่ไหม เอาสอง คูณ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คูณพายก็ประมาณ สามจุดหนึ่งสี่ เนาะ ได้ เก้าร้อยสี่จุดสามสองทุกคนอันนี้นะได้ เก้าร้อยสี่จุดสามสอง ได้ เก้าศูนย์สี่จุดสามสอง เขาตอบมีอะไรบ้าง ยี่สิบสาม สี่สิบสี่ โอ้ทุกคนมันไกลกันอยู่สบายแล้วทุกคนทางนั้นมันมีอันนี้ใช่ไหมมันอันนี้มันยี่สิบสามเดี๋ยวดูอันนี้มันสี่สิบสี่อันนี้มันหกสิบห้าอันนี้มัน แปดสิบหกมันไกลกันอยู่ฮะเพราะฉะนั้นก็ประมาณได้ทุกคนก็ประมาณ หนึ่งพัน แหละเนี่ยใช่ปะล่ะ อันนี้ก็เก้าร้อยกว่าก็ประมาณ หนึ่งพัน นะ หนึ่งพัน นะครับคูณสิบยกกำลัง สี่สิบสี่ก็คงจะประมาณนะครับ เอ่ออันนี้ก็เป็นสามตัวไงหนึ่ง สอง สามนะครับสิบกำลังสามกับสิบกำลังสี่สิบสี่ก็เป็นสิบกำลังเอ้ยสี่สิบเอ็ด ลัดขั้นตอนนะ อันนี้ปุ๊บนี่ก็เป็นสี่สิบสี่เนาะประมาณสิบกำลังสี่สิบสี่ตัว โมเลกุล โมเลกุลนี่ครับก็ตอบแล้วครับว่าประมาณสิบกำลังสี่สิบสี่โมเลกุลครับก็ ตอบข้อ B boy โอเคเนาะข้อนี้ก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ทุกคนครับอันนี้ก็แค่ แต่คิดเลขเยอะนิดนึงเนาะอันนี้เนาะเพราะมันต้องใช้ค่าประมาณนะอันนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับ แต่ที่จริงอะแอบดู choice ก่อนก็น่าจะได้คำตอบเร็วกว่านี้นะคือ เพราะเราก็แอบดู choice ไปก็เลยแล้วกันเนาะตอนทำนะครับโอเคอันนี้ก็ทำละเอียดให้ก็แบบนี้แหละครับ ไปต่อนะครับข้อต่อไปถ้าไม่ทันพวกเราก็ stop วิดีโอแล้วก็ดูไปด้วยนะทำความเข้าใจนะครับถ้าไม่เข้าใจข้อไหนก็เม้นถามได้นะครับถ้าข้อไหนมันไม่ค่อยเคลียร์อะไรเงี้ยผมอาจจะพูดเอาเฉพาะความเข้าใจของผมเองเงี้ยทุกคนถ้าไม่เข้าใจจริงๆอย่างเงี้ยนะครับ ก็ผมจะอัดคลิปให้ใหม่เฉพาะข้อนั้นๆเลยนะครับเพื่อผมอยากให้แบบว่าวิดีโอของเรามันเป็นประโยชน์จริงๆอ่ะสำหรับคนที่จะเตรียมตัว สอบสวนอะไรเงี้ยนะครับนะก็จะพยายามทำให้นะครับ โอเคนะมาครับรูปข้อที่แปดครับ เขาบอกว่า กำหนดให้ i ในรูปกอไก่กับขอไข่เนี่ยเป็นค่าเดียวกันจงหาค่า x i อยู่ไหน อ๋อโอเคโทษครับก็ดูรูปกอไก่ก่อนก็ได้เพราะเราก็แยกหาทีละอันอ่านรูปกอไก่ก่อนนะ นี่ทุกคนการที่พวกเราจะแยกรูปวงจรอย่างนี้พวกเราก็ต้องหา r รวมให้ได้อันนี้นะพวกเราก็หา r รวมนี้ก่อน อันนี้มันต่อขนานกันใช่ไหมล่ะ ต่อขนานกันอ่ะแอบคิดนะ อันนี้ก็จะกลายเป็น เศษหนึ่งส่วน r รวมเท่ากับเศษหนึ่งส่วน อาร์ หนึ่งเนาะที่จริงก็มีวิธีคิดเร็วกว่านี้แหละนะครับแต่ว่าอันนี้เผื่อคนทั่วไปเลยเนาะอันนี้ก็เป็น r นะครับมันเป็น r เป็น r เดี๋ยวดูมันมีสอง r มันขนานกันเนาะอันนี้ก็จะกลายเป็นเศษสองส่วน r แปลว่า r รวมเส้นนี้นะครับ ก็จะเป็นค่า r ส่วนสอง นี่ครับแปลว่าที่จริงแล้ววงจรนี้จะเขียนใหม่เป็นแบบนี้ได้นะนี่ รูปนี้นะจากรูปข้างบนครับกลายเป็นรูปนี้ มีแรงเคลื่อนไฟฟ้าตัวหนึ่งนะครับ epsilon แล้วก็มี R เล็ก นะครับแล้วก็มี R ใหญ่ ซึ่ง R ใหญ่ผมไปรวมมาแล้วอ่ะเป็นสีเขียวแล้วกันนะนี่ ตัวนี้นะครับกลายเป็น R ส่วนสองอันนี้ นี่ครับ โอเคเนาะนะครับแล้วก็ <coughs> ผมก็สามารถที่จะหา I รวมได้ของรูปแรกทุกคนผมต้องเอา I รวมก่อน I รวมหมายถึงอะไรหมายถึงตัวนี้ออกมาตัวนี้เรียก I รวม ไหลไปนี่ก็ยังเป็น I รวมอยู่ นี่ครับ โอเคเนาะ อ่ะผมก็หาก่อนก็ได้ทุกคนครับจาก V เท่ากับ ไอ อาร์ ดิ ตามกฎของโอห์มแล้วนะครับแต่ว่ามันเปลี่ยนได้เนาะถ้ามันมีหลายตัวก็เปลี่ยนเป็น I อย่างนี้นะครับเท่ากับ V ส่วน R อย่างนี้ได้ นี่แต่ว่า ถ้ามันมีแรงเคลื่อนไฟฟ้าทุกคนครับมันมีอัตราภายในเขามักจะเขียนรูปนี้มากกว่าก็คือให้มีสมมติว่ามีหลายๆอันก็ได้แรงเคลื่อนไฟฟ้าก็เป็นซิกมา V อย่างนี้ก็กลายเป็นซิกมา E นะครับเปลี่ยนใหม่ กลายเป็นซิกมาผลรวมของ R ภายนอกบวกด้วย ผลรวมของ R ภายในแบบนี้ โอเคเนาะอ่ะมาเลยครับอันนี้ก็เป็น I ผมจะหา I รวมนะเพราะฉะนั้นผมแทนเลยนะครับเป็น I รวมแต่ว่าแรงเคลื่อนไฟฟ้ามีอันเดียวทุกคนมี epsilon เดียวมีตัวเดียวก็เป็น epsilon นะครับหารด้วย R ใหญ่ก็ ข้างนอกก็เป็น R ส่วนสองนะครับ บวกด้วย R ภายในก็ R เล็กก็คือ R โอเคเนาะนะครับพวกเราก็ เอ่อ แต่ทุกคนครับ I ทุกคนรู้ไหมว่า I รวมของผมเนี่ยเวลามันแยกไหลมาทางนี้มันก็ต้องไหลเท่ากันเพราะว่าอันนี้มันก็ R อันนี้มันก็ R กระแสมันต้องไหลเท่ากันนะทุกคนอันนี้มันก็จะไหลมานี่ ถ้าตรงนี้มันก็จะไหลไหลไปตรงนี้ใช่ไหม ถ้าตรงนี้เป็น I ทุกคนตรงนี้ก็ต้องเป็น I ด้วยมันต้องเท่ากันนะเพราะว่ามัน R เหมือนกัน โอเคเนาะนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ได้ว่า เอ่อ งั้นผมก็ได้ว่างั้น I รวมของผมนะถ้าจากรูปแรกเลยนะรวมมันก็จะกลายเป็น I บวก I ใช่ปะ นี่นี่ เพราะว่านี้ก็เป็น I ดิเขาให้มาเขาอยากให้มันเป็น I เส้นนี้นี่ครับ ถ้าเส้นนี้เป็น I เส้นนี้ก็ต้องเป็น I ด้วย โอเคไหมนะครับโอเคเนาะอันนี้ก็เป็น I บวก I เท่ากับ I รวมเนาะอันนี้ก็เป็น สอง I รวมเอ้ยโทษทีเป็น สอง I เท่ากับ I รวมนะครับ เอ่อเพราะฉะนั้นนะครับ I เดียวผมก็จะมีค่าเป็น I รวมส่วนสอง ซึ่ง I รวมของผมก็จะเป็นแก๊งแก๊งนี้ทุกคน นี่แต่ว่ามันส่วนสองเนาะผมก็นี่เลยนะครับนะครับก็ส่วนสองก็ส่วนสองเลยก็อ่าสองก็จะอยู่ข้างล่าง เออเพราะเราเข้าใจอยู่หรอกเนาะ อ่ะผมเขียนเรียงแบบนี้ดีกว่า อันนี้เป็น r ส่วนสอง บวก r นะครับแล้วก็มันหารสองเลยลูกมันหารสอง อี ที หนึ่งว่าสองก็จะมาอยู่นี่ อย่างนี้ นี่ i แปลว่าผมเอา i อันนี้ไปใช้กับ i รูปที่สองได้เพราะว่ามันเท่ากัน ใช่ปะล่ะ โอเคเนาะอ่ะทีนี้ผมก็บอกว่าอันนี้อันนี้ผมได้แล้วงั้นตัว i ตัวนี้นะ ตัว i ตัวนี้ก็จะมีค่าเป็นเท่านี้ ตัว I ตัวนี้ ก็จะมีค่าเป็นนะครับ epsilon ส่วนด้วย สอง คูณด้วยนะครับ r ส่วนสอง บวก r เล็ก นี่ โอเคผมก็จะแก้หาตัว x ทีนี้ทุกคนครับวงจรใหม่ก็ v เท่ากับ ir เหมือนเดิมเนาะอันนี้ก็จาก i นะ เท่ากับนะครับผลรวมของซิกมา e ส่วนด้วยซิกมา r ใหญ่ บวกด้วยซิกมา r เล็ก อาจจะได้ยินเสียงฝนนิดนึงนะทุกคนฝนตกแรงมากเลยตอนนี้นะครับโอเคเนาะแต่ว่า มันเป็นวันเสาร์นะครับก็เลย มีเวลาก็เลยรีบอัดวิดีโอนะครับโอเคเนาะอันนี้ก็จะกลายเป็นว่า i นะครับก็จะกลายเป็น ตัว e ของผมก็เป็น epsilon เดียวนะครับส่วนด้วย ตัว r ใหญ่ของผมก็เป็น x นะครับบวกด้วย มีตัวเดียวเนาะแล้วก็ r นี่ก็เป็น x ตัว r เล็กนี่ครับ แต่ทุกคนอย่าลืมว่าตัว i ของผมมันคือแก๊งนี้ดิ นี่ไง ปึ๊บ มานี่ นี่ก็เท่ากับแก๊งนี้ได้ นะครับ กับแก๊ง นี่เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็น epsilon ตัด epsilon ได้ โอเคเนาะเพราะฉะนั้นก็จะแก้สมการแล้วทุกคนเพื่อจะหาค่านี้เนาะ เอ่อ เอาไงดีอะทุกคน ผมย้ายสมการหน้านี้ก็จะเป็นสอง เป็น x อ่ะ x บวก r เล็กเท่ากับสอง ของ r ส่วนสอง เขียนตัวนี้ดีละทีนี้ r ส่วนสอง บวก r นะครับ อันนี้ก็เป็น x บวก r เท่ากับสองตัดสองนี่เหลือ r อันนี้ก็เป็น สอง r นะครับ เพราะฉะนั้น x ของผมก็จะกลายเป็น r บวก สอง r เล็กลบด้วย r เล็ก เพราะฉะนั้น x ก็เท่ากับ r บวกด้วย r เล็ก จบทุกคนได้แล้วเรียบร้อยค่า x เอาไปไหนอ่ะ นี่ข้อ b boy โอเคเนาะนะครับ โอเคครับไปครับข้อเก้านะครับ ถ้าไม่ทันพวกเราก็ stop วิดีโออย่างที่บอกแล้วพูดบ่อยแล้วนะครับคำนี้นะโอเคครับบอกว่ากำหนดให้คลื่นนะครับมีฟังก์ชันคลื่นอันแรกนะที่ขึ้นกับทั้งตำแหน่งแล้วก็เวลาเนาะลูกอันนี้เป็นทั้งตำแหน่งแล้วก็เวลาเนี่ยเป็นดังฟังก์ชันนี้ นี่คืออันแรก แล้วก็มีคลื่นขบวนที่สองนะครับก็คือพไซสองเนี่ยเท่ากับ xt แล้วก็เป็นดังฟังก์ชันนี้ นี่ ซึ่ง x เนี่ยแทนตำแหน่ง โอ เอ็กซ์ เอ่อและ t แทนเวลากราฟพไซ xt อ๋อเขาให้อยากให้รวมกันแล้วก็ให้อ๋อนี่ครับคำสั่งโอ้ง่ายทุกคนอันนี้คณิตศาสตร์ล้วนๆเลยทีนี้ทุกคนครับเขาจะได้อันนี้ ตอนที่เวลาเป็น t เท่ากับพายด้วยนะ ทุกคนก็มาบวกกันดินะครับก็พไซหนึ่งเอาเอาพไซหนึ่งกับพไซสองมาบวกกันผม ขอก๊อปโจทย์เลยแล้วกันนะทุกคน อันนี้ก่อน นี่พไซหนึ่ง นี่พไซสอง นี่ครับ กลับไป อันนี้คณิตศาสตร์ทุกคนครับไม่มีอะไรเลยนะเอ่อ เราก็อาศัยฟังก์ชันทุกคนครับผลบวกของ อ่าไซน์ใช่ไหมไซน์มุมประกอบใช่ป่ะง่ายจริงอันนี้นะครับ อ่าทุกคนจำได้ไหมว่าถ้าเป็นไซน์ a บวก b อ่ะจำได้ปะ อะไรนะไซน์ของ a บวก b จะเท่ากับ ไซน์ cos cos ไซน์เครื่องหมายเหมือนเดิมถ้าเป็นผมท่องนะผมจะท่องว่าไซน์ cos cos ไซน์เครื่องหมายเหมือนเดิมคือถ้าอันนี้มันเป็นบวกอันนี้ก็ต้องเป็นบวกด้วยนี่ครับอันนี้ก็จะกลายเป็น a b a b แบบนี้ไม่รู้พวกเราท่องยังไงนะตอนเป็นเด็กนะผมผมท่องแบบนี้นะครับอ่ะผมก็จะแตกอันนี้ออกมาเลยทางนั้น อันนี้มันเป็นลบนะอันนี้ก็เป็นไซน์ cos cos ไซน์เนาะอันนี้เอาผมเอาเลยนะอันนี้ก็เป็น ไซน์ x cos t เครื่องหมายเหมือนเดิมก็เป็นเครื่องหมายลบนะครับไซน์ cos cos ทีนี้ cos x ไซน์ t นี่ไง โอเคไหมอ่ะของคนนี้ทีนี้อ่ะไซน์ x ไซน์ cos cos t เครื่องหมายเหมือนเดิมเป็นเครื่องหมายบวกนะครับนี่คำว่าเครื่องหมายเหมือนเดิมของผมคืออันนี้นะทุกคน อันนี้ นี่ครับ ไซน์ cos อ่า cos ไซน์อ่ะ cos cos ของใคร cos ของ x ไซน์ t นี่ไง นะครับทีนี้ผมก็จะเอาสองอันนี้บวกกันเดี๋ยวทุกคนพไซน์รวม นะครับของขึ้นกับทั้งตำแหน่งและเวลานะครับเท่ากับเอาพไซน์หนึ่ง บวกด้วยพไซน์สอง โอเคเนาะก็เอาแกงนี้ลูก แกงนี้ นะครับ ขอขยับมาทางฝั่งนี้แล้วกันนะ เปิดวงเล็บ ครับบวกด้วย แกงนี้ นี่ครับ อืมโอเคเนาะพวกเราก็เปิดวงเล็บเข้าไปหากันทุกคนอะไรตัดได้ก็ตัดเดี๋ยวทีนี้มา อันนี้ก็เป็น sin x cos t ลบ cos x sin t บวกเข้าไปนะอันนี้ก็เป็น sin x cos t บวกชนบวกได้บวกนะครับบวก cos x sin t โอเคเนาะ นี่ครับ อันไหนตัดก็ได้ก็ตัดมันมีเหมือนกันไหมอ่ะลูก นี่ไง sin x cos t ทุกคนเห็นเทอมนี้ไหม นี่เหมือนกัน ทุกคนเดาได้เลยว่าถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยมันน่าจะมีอะไรที่ตัดกันได้บ้างอ่ะทุกคนอันนี้นะลักษณะโจทย์แบบนี้นะหาได้เลยครับ ที่เราจัดรูปแบบนี้เพื่อที่มันจะได้ตัดกันได้บ้างนี่แหละอันนึงมันเป็นบวกอันนึงมันเป็นลบเลยทุกคน เข้าใจปะก็เลยตัดกันได้อันนี้เทอมนี้นะหาย หาย นะครับก็จะเหลือ sin x cos t กับ sin x cos t ก็จะเป็นสอง sin x cos t ทุกคนสอง sin x cos t นะครับ อันนี้ได้แล้วนะอันนี้ก็คือนี่คือฟังก์ชันนี้ได้ละฟังก์ชันของผลรวมของฟังก์ชันคลื่นสองขบวนนะครับทีนี้เขาอยากให้เราแทนที่เงื่อนไขที่ t เป็นพายทุกคนนะอันนี้ผมแทนแล้วนะถ้า sin ของ x นะครับตอนที่ t เป็นพายทุกคน นี่ครับอันนี้ก็จะเท่ากับนะครับสอง sin x cos t แต่ t เป็นพาย นี่ ทุกคนครับ cos ของพายก็คือ cos ของหนึ่งร้อยแปดสิบได้ลบหนึ่ง cos ของเทอมนี้นะได้ลบหนึ่งพวกเราถ้าไม่ไม่รู้พวกเราก็ไปทบทวนนะลูกนะ cos ตัวนี้ได้ลบหนึ่งครับ มีค่าเท่ากับลบหนึ่งเพราะฉะนั้นนี่ก็จะมีค่าเท่ากับ ลบสอง sin x นั่นเองแปลว่าฟังก์ชันคลื่นขบวนนี้นะครับ ก็จะขึ้นกับเป็นฟังก์ชันแบบนี้นะครับ ขึ้นกับตำแหน่งก็ขึ้นกับแกน x นี่ไงก็รันกับแกน x ก็ถูกแล้วเขาจะให้รันกับแกน x เป็นแกน x ก็คือ x ทุกคน ทุกคนครับทุกคน มีกราฟในสมองแบบไหนบ้างอะ อ่ะกราฟก็หลักๆนะเพราะเราจำมันนี้ก่อนก็ได้ทุกคน ลักษณะของกราฟ sin cos นะครับ ลักษณะของกราฟ sin cos ก็แบบนี้ทุกคนครับถ้าเป็นแบบนี้นะ เลื่อยแบบนี้ ชี้มาดีกว่า แบบนี้อันนี้จะอธิบายด้วยฟังก์ชัน sin ลูก เข้าใจไหมอันนี้อ่ะรันกับมุมเซตาก็ได้รันกับมุมเซตานะ รันกับมุมเซตา อันนี้ก็จะเป็น sin เซตาแบบนี้ ไอ้สูงสุดของมันก็จะเรียกว่า amplitude ทุกคน ทำไมก็จะเรียกว่า amplitude อย่างนี้ อ่ะอันนี้ก็เรียกว่า y ก็ได้อ่ะแกน y นะอันนี้ นี่การกระจัดของมันนะ อันนี้ก็จะกลายเป็น y เข้าใจเนาะ เท่ากับอันนี้ ทุกคนทีนี้กราฟถ้ามันเป็นแบบนี้บ้างทุกคน ถ้าเริ่มต้นนี่มันขึ้นอย่างนี้ก่อน อย่างนี้ อันนี้ฟังก์ชันของมันนะ อันนี้ก็จะเรียกว่า amplitude เหมือนกัน มันก็จะมีขึ้นแบบนี้ด้วย ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ หรือเป็นแบบนี้ก็ได้ อันนี้นะครับ อันนี้ก็ amplitude ที่เป็นลบนะครับ อยู่ข้างล่าง อันนี้ก็เป็น amplitude ที่เป็นลบนี่ โอเคเนาะ อันนี้ก็เป็นแกน y การกระจัดนะ ผมให้แกน y เป็นการกระจัดนะครับ การกระจัด ถ้าเป็นฟังก์ชันดังอันที่สองนี่ทุกคน มันจะเป็นกราฟ cos ทุกคนนะพอเราไปทองทวนดูนะลูก อันนี้ก็เป็น a cos อันนี้เซตานะนะครับ อันนี้ก็เป็น y นะครับ ถ้าอันนี้มันเป็น sin ทุกคนเห็นไหมมันเริ่มขึ้น อันนี้มันเริ่มลงก็จะกลายเป็น y เท่ากับอะไรนี่ลบ a sin เซตานะครับ แล้วถ้าเป็นอันนี้ก็จะกลายเป็นลบเหมือนกัน y เนี่ยครับ ก็จะเท่ากับลบ a cos เซตาแบบนี้ ทุกคนครับ เพราะฉะนั้นหน้าตาของกราฟตัวนี้ของเราเนี่ยมันก็ต้องเป็นแบบนี้ใช่ปะ นี่นะฟืบ ถ้าผมจะเขียนเป็นกราฟก็จะกลายเป็นแบบนี้ อันนี้ผมจะให้มันรันกับ x นะครับ โดยที่อันนี้เป็นฟังก์ชันพไซนะครับ โทษครับ มันเป็นลบสองเนี่ย มันเป็นลบไซน์ใช่ไหมแต่ amplitude มันเท่ากับลบสองทุกคน มันจะเป็นแบบนี้นะลูก ปิ้ว นี่ อย่างนี้ นี่ครับ โดยที่ตรงนี้นะ โดยที่ amplitude ตรงนี้ เท่ากับลบสอง หันไหมนะครับ เพราะฉะนั้นหน้าตากราฟก็จะเป็นดังข้อ นี่ c cat แมว amplitude เป็นลบสองทุกคน โอเคนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับข้อ เจ็ด แปด เก้า นะครับ สามข้อนะ โอเคครับทุกคนสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ